สวัสดีครับผมช่างปุย Pk Small Fast นะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วครับในคลิปนี้นะครับผม ครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชม ตัวชุดตะแกรงของเรานะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกนะครับผม หรือเอาไปใช้ที่ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดอะไหล่นะครับพอดีมีลูกค้าสั่งนะครับผมเฉพาะตัวถาดนะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาแนะนำให้ทุกท่าน ได้รับมาได้ทำความรู้จักกันนะครับว่าชุดตะแกรงของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมในตัว1ชุดของเรานะครับผมนะครับ ตัวตะแกรง1ชุดของเรานะครับผมจะมีความกว้างนะครับ กว้างนะครับผม50เซนนะครับผมแล้วก็ความยาวนะครับผมจากท้ายถึงปากนะครับผมด้านนี้เลยนะครับผมนี่เพิ่งทำสีเสร็จนะครับสดๆร้อนๆนะครับมือไม้จะเปื้อนหน่อยนะครับผมจากท้ายถึงปากนะครับผม130เซนนะครับผม ตัวเนื้อตะแกรงนะครับผม96เซนนะครับผม นะครับผม ตรงนี้นะครับ96เซนนะครับผม นะครับก็จะมีอยู่ ตัวตะแกรงนะครับจะมี2ชั้นด้วยกันนะครับผมชั้นแรกครับจะเป็นรูสล็อตนะครับผมขนาด20x 2.5นะครับผม นะครับผมแล้วส่วนชั้นที่2นะครับจะเป็นตะแกรงรูกลมๆนะครับผม เป็นตะแกรงเหล็กนะครับผมขนาดเบอร์8นะครับผมนะครับแต่สังเกตได้ครับว่า ปากของเรานะครับชุดปากตะแกรงครับจะมีอยู่3ปากนะครับชั้นที่3นะครับผมจะเป็นชั้นทึบนะครับผมชั้นทึบคือทึบตัวปากนี้นะครับผม นะครับผมสรุปนะครับผมชั้นบนนะครับตัวตะแกรงนะครับเป็นรูสล็อตนะครับชั้นที่2นะครับผมก็จะเป็นตะแกรงรูกลมนะครับผมขนาดเบอร์8นะครับจะออกมาช่องนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ตัวชั้นสุดท้ายนะครับจะเป็นชั้นทึบนะครับผม นะครับ คุณสมบัติก็คือชั้นบนนะครับจะคัดพวกสิ่งที่เมล็ด ที่ใหญ่กว่าเมล็ดข้าวนะครับ พวกขยะต่างๆนะครับสิ่งเจือปนต่างๆนะครับที่ใหญ่กว่าข้าวนะครับจำพวกท่อนฟางหินใบไม้กิ่งไม้นะครับเป็นต้นนะครับจะออกด้านบนนะครับผมส่วนด้าน ปากที่2จะโตสูงๆนี้หน่อยนะครับจะเป็น ข้าวที่เมล็ดสมบูรณ์นะครับผม ข้าวเมล็ดสมบูรณ์นะครับผมที่เล็ดจะออกมาทางช่องนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็น วัตถุที่เล็กกว่าเมล็ดข้าวนะครับอย่างเช่นพวกเมล็ดหญ้าเล็กๆนะครับหรือเมล็ดหินฝุ่นดินทรายต่างๆนะครับก็ออกมาทางช่องด้าน ปากตรงกลางนี้นะครับผมนะครับผม แล้วก็ส่วนประกอบของตัวเครื่องนะครับผมถ้า <coughs> คุณลูกค้าได้รับไปนะครับก็จะมีนะครับผม สาย นะครับ ก็เรียกว่าสายแขวนเนาะนะครับบางท่านก็เรียกว่าหูนะครับ นี่จะเป็นสายพานนะครับผมไว้สำหรับแขวนนะครับผม จะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับผม นะครับอย่างนี้นะครับผม นะครับ2คู่หน้านะครับผมจะเป็นแบบยาวนะครับ2คู่หลังจะเป็นแบบสั้นนะครับผมเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องการให้มันเอียงไปข้างด้านหน้าเนาะนะครับด้านหน้ามันก็ต้องยาวกว่าด้านหลังนะครับผมส่วนที่2นะครับจะเป็นบูท ตัวข้อนะครับผมนะครับตอนนี้เราจะใช้ ลูกปืนตุ๊กตาขนาด1นิ้วนะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่า ลูกปืนตุ๊กตา UCT นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงมากนะครับผม ครับจะไม่ดังนะครับจะไม่คลอนนะครับผม นะครับมันจะแน่นมากนะครับแล้วส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเกลียวสตัดนะครับผมอันนี้จะ แถมไปให้นะครับเพราะว่า โครงสร้างแต่ละเครื่องนะครับ จะสั้นจะยาวไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยแถมไปให้นิดนึงครับเพื่อจะเอาไปต่อกับ แท่นขนาดท่อแป๊บ6หุ่นหรือ4หุ่นอะไรเงี้ยครับนะครับอันนี้เชื่อมต่ออีกทีหลังนะครับผมก็ เวลาเชื่อมต่อก็ประมาณนี้ครับ นะครับก็ตัดสักครึ่งนึงก็ได้ครับแล้วก็ใช้ท่อแป๊บนะครับต่อนะครับผม ต่อ นะครับ โอ้ <laughs> เสียงรถนะครับ ครับ ตัด สักประมาณนึงนะครับผมสัก10เซนหรือเท่าไหร่ก็ช่างก็แล้วแต่นะครับที่สะดวกที่จะเชื่อมได้นะครับผม หรือตัดครึ่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาท่อแป๊บนะครับผม หรือเหล็ก นะครับมาสวมต่อเชื่อมต่ออีกทีนึงนะครับผมเพื่อจะไปใช้กับข้อเหวี่ยงอีกด้านนึงนะครับผม ตัวนี้เราก็จะ แถมไปให้นิดนึงนะครับผม <laughs> นะครับเพราะว่าเราจะ มันก็ไม่รู้นะว่าต้องการใช้เท่าไหร่นะครับจริงๆเราก็ต้องไม่มีให้หรอกครับนะครับพูดถึงครับเพราะว่า มันความสั้นความยาวเนาะมันก็ลำบากอยู่นะครับให้เป็นหน้างานนะครับให้เป็นธุระของหน้างานกันแล้วกันนะครับผมแล้วส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นคานตัวล่างคานรับนะครับของตัวตะแกรงนะครับในการประกอบก็คือ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าคานด้านล่างนะครับผม คานที่จะติดตั้งกับสับตัวนี้นะครับผมมันจะมีล่างขวาง ไปด้านนู้นนะครับนะครับ ก็ลองย้อนไปดูคลิปของผมก็ได้นะครับตัวเครื่องการใช้งานของเครื่องตัวสำเร็จรูปนะครับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานนะครับคานรับข้อเหวี่ยงกับตัวนี้นะครับผม ติดตั้งด้านล่างนะครับใช้น็อตนะครับผมนี่ผมก็แถมน็อตไปให้แล้วนะครับผมขันให้แน่นนะครับผมเนี่ยครับ มี2ฝั่งนะครับผมเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัวนี้นะครับประกอบเข้าไป นะครับผมตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยประกอบใส่กับตัวนี้เข้าไปนะครับผม ประกอบยังไงนะครับก็จะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ ยกตัวอย่างเป็นคร่าวๆสมมติว่านี้มันตั้งขึ้นเนาะนะครับ เวลาติดตั้ง นะครับสมมติว่าใส่ด้านล่างเนาะ สมมตินะแบบนี้นะใส่แบบนี้นะอย่างนี้นะ โอเคแล้วส่วนตัวเนี้ยนะครับก็จะประกบกับด้านนี้นะครับแล้วก็น็อตขันนะครับขันให้แน่นนะครับผมอย่าให้คลอนนะครับ นะครับขันให้แน่นเลยให้เต็มที่เลยนะครับถ้ามีบล็อกลมก็ใส่อัดบล็อกลมเลยนะครับผมนะครับ ขันให้เต็มที่เลยนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ผมทำตัวสล็อตไว้ให้แล้วนะครับเผื่อปรับไว้ เผื่อปรับให้อยู่ตรง เผื่อปรับให้ตัวคันชักตัวนี้นะครับให้อยู่ตรงกลาง ของตัวตะแกรงนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสร้างของโครงสร้างของแต่ละท่านนะครับผมผมก็เลยทำตัวสล็อตไว้ให้นะครับเผื่อขยับ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ครับผม แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ทำรูสล็อตไว้ให้นะครับผม นะครับไว้เผื่อปรับนะครับผม จะสล็อตได้2ฝั่งนะครับนี่ครับ โอเคนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีสาระสำคัญแล้วก็บอกข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ